ก็เราพบสัตว์ประหลาดในน้ำนะครับ เป็นสัตว์ประหลาดที่ดำผุดดำว่ายอยู่ แต่ถ้าแถวต่างประเทศนี่อาจจะเป็นแบบว่าล็อกเนสนะครับ โอ้โห ดูมีความสุขเหลือเกิน อือหือ นี่ควายหนุ่มนะครับ ตัวผู้ นี่ อันนี้สองสาวนะครับ มาเล่นน้ำกับหนุ่มๆ แอบมาเล่นน้ำกับหนุ่มๆนี่เอง โอ้ มีดำน้ำด้วย อือหือ โอ้โห ดำผุดดำว่าย มีความสุขเหลือเกิน อืม ดูสิลิซ่า ไอ้ยะ โอ้ จมน้ำแล้ว ใครเข้าไปช่วย ใครจะเข้าไปช่วยครับ โอ้ ไม่ต้องครับ <laughs> โอ้โห นี่ สบาย เย็นสบาย เห็นแล้วอิจฉา อันนี้มุดน้ำ <laughs> เออ อ้าว หายอีกแล้ว อันนี้มันควายหรือเป็ดเนี่ย มันควายหรือเป็ดครับ นะ อันนี้ลิซ่านี่ควายหรือเป็ดครับ อ๋อ ควายหรือเป็ดอันนี้ โอ้โห อืม ดำผุดดำว่าย มีความสุขเหลือเกิน โอ้ย มีสระคนอื่นด้วยนะ ไม่ใช่สระตัวเองด้วยนะ อืม ดู อืม ความสุขสบายเหลือเกิน อืม อันนี้ก็จม กำลังจะไป อืม อันนี้ก็มุดน้ำเหมือนกัน อือหือ สบายเลย <laughs> โอ้โห แต่คอ มาแล้ว ไปแล้วครับ ปล่อยให้เขาเล่นกับหนุ่มๆไป เราไม่ต้องมากวน สาวๆเขาอาบน้ำแก้ผ้าอยู่ <laughs> เออ